สวัสดีครับทนายเจนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มาเป็นทนายโจทก์นะครับวันนี้ฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับวันนี้ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับฝ่ายจำเลยก็ไปโพสต์นะครับด่าลูกความทนายเจนะครับในกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งนะครับมีผู้ติดตามเป็นแสนเลยนะครับทีนี้แล้วนะครับโพสต์ข้อความทำนองว่านะฮะ ขออนุญาตเตือนภัยบุคคลอันตรายนะครับใครพบเห็นมีรางวัลนำจับให้นะครับพร้อมทิ้งเบอร์โทรนะครับแล้วก็ลงรูปภาพนะครับ แหมนะฮะข้อความเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะหมิ่นเมนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับซึ่งผมก็มองว่านะครับส่วนตัวผมนะมองว่ามันเข้านะฮะ แต่จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็มันก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาแหละนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่โอเคฝ่ายเราเนี่ยยอมรับว่าเป็นหนี้แต่หนี้เนี่ยมันไม่ใช่หนี้กู้ยืมนะครับคุณผู้ชมครับเป็นหนี้การทำธุรกิจนะครับซึ่งคนที่ลงทุนหรือคนที่ทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจกันอยู่แล้วครับว่ามันมีโอกาสที่นะ จะหมุนเงินไม่ทันนะครับหรือว่าโดนอีกฝ่ายหนึ่งปลายทางคู่ค้าของเราเนี่ยโกงมาอีกทีนึงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นหนี้ธุรกิจหนี้การค้าเนี่ยมันไม่ถึงขนาดที่มันจะเป็นการโกงกันทางอาญานะครับ ทีนี้แล้วนะครับเมื่อไม่คืนเงินของทางให้กับทางจำเลยนะครับฝ่ายจำเลยเนี่ยเขาก็ฟ้องมาอีกคดีหนึ่งนะครับเป็น2คดีด้วยกันนะครับเป็นคดียักยอกทรัพย์นะครับแม่ไม่ฟ้องฉ้อโกงด้วยนะครับฟ้องข้อหายักยอกทรัพย์มาเนื่องจากเราไม่คืนเงินการลงทุนนะครับแต่ว่าเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับก็คุย เจรจาที่จะผ่อนจ่ายอยู่แต่ขอเวลาหน่อยนะครับอันนี้เขารอไม่ได้เขาฟ้องคดีอาญามาโอเคว่า ในเมื่อนะก็คุยกันยากนะครับ เขาก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มนี้เราก็จัดการนะครับ ฟ้องร้องเขานะครับเป็นคดีอาญาด้วยนะครับหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับวันนี้ก็ไต่สวนมูลฟ้องแล้วเรียบร้อยนะครับอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวศาลจะนัด ฟัง ผลคำสั่งนะครับว่าคดีจะมีมูลหรือไม่นะครับแล้วก็ จะประทับรับฟ้องหรือเปล่านะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะ ที่คุยเจรจากันนอกรอบเนี่ยนะครับ เราก็คุยกันในแง่ที่ว่าจะสามารถ เจรจาเรื่องยอดเงินกันได้ไหม นะยอดหนี้จริงๆมันประมาณ2ล้านกว่านะครับ แต่ว่าจะขอจ่ายกันประมาณ 300,000 ก่อนนะครับในคดี อาญานะครับแล้วก็จะถอน กันทุกคดีนะเขาก็ถอนคดียักยอกทรัพย์2คดีให้เรานะครับเราก็จะถอนคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาให้เขาอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่คุยกันไว้นะครับแล้วก็จะไป ว่ากันในเรื่องทางแพ่งนะครับแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้เราก็พร้อมสู้นะครับสู้ชนะเราก็ฟ้องกลับนะครับมันก็มีแค่นี้แหละนะครับในการดำเนินคดีอาญาเพราะว่าเราจะต้องใช้สิทธิ์ให้มันถูกช่องถูกทางและใช้สิทธิ์ตามที่ตัวเองมีนะครับเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งก็อย่าบิดข้อเท็จจริงมาฟ้องคดีอาญานะเพราะว่าฝ่ายจำเลยเขาก็ ไม่ยอมรับถ้าเขาไม่ยอมรับคดีอาญานะว่าเขาทำผิดนะเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งเขาก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีนะครับแล้วก็ฝ่าย โจทก์ที่ฟ้องคดีอาญาเพื่อเอามาบีบเนี่ยมีโอกาสถูกฟ้องกลับนะข้อหาฟ้องเท็จเบิกความเท็จนะครับ เอาละนะครับถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ